มาลุ้นกันนะทุกคน
อืม
นางทานกาเหิงเติบละ 3-4 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวน้องเก๋ก็สิไปลองยามมังก่อนว่าสิมีหรือบ่มีนะทุกคนเนาะ
ไป
เอ้ยเขาเห็นงูอ่ะมันถืองูไอ้
งูบ่
น่ะ
ว่าได้
ตัวนี้ตัวอีพอเสือตัวก่อนน่ะ มันก็ปูพอไหม
โอ้โห
สบายดีทุกคน
ให้ทุกคน
มื้อนี้เฮาอันมาหน้าทุกคนเอ้ยน้องเก๋มาหน้ากับอ้าย นี่ก็เป็นอ้ายน้องเก๋เองเนาะอ้ายโก๊กโมหรือว่าเป็นพ่อของน้องน้ำเพชรนั่นเอง
โดยสบายดีทุกคน
สบายดีมื้อนี้อัน ส่วนอ้ายมาเซอร์ซอนเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่หน้าอันนี่แหละหน้าน้องเก๋เองคือนี่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ เสิร์ฟแล้วเฮาสิมายามเนาะกัน ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าแล้วเนาะอ้าย
โดยเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักน้ำไหลแน่
เมื่อคืนนี้ฝนตกตกตั้งแต่แม่นฮอดสองมื้อก่อนไอ้เนาะ
โดย
ย่านแบบป่าลงทุกคนเพราะว่าแห้งแล้งเนาะช่วงนึงแล้วก็ฝนก็ตก แบบว่าสะมาบัดเดียวเลยนะตกแห้งๆมาบัดเดียวเลยนะ น้ำกะส่งสิไหลออกมาแต่ป่าน้ำล้นนะเนาะคนเนาะป่าก็คือสิแบบลงมานะก็เลยมาเซอร์ซอนเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะทุกคนเนาะดิ
ไปกันเลย
นี่ไปกันเลยเนาะนี่ซอนเฮา
โดยอาจจะเป็นมือกล้องให้
มัน มื้อนี้ไอซ์เป็นมือกล้อง <laughs> นี่ซอนเฮามีตั้งแต่ตูเยอะก่อนแล้วก็ตูแบบห้ามๆทัดมาตัวน้อยนะทุกคนเนาะ อ่ะไอเป็นมือกล้องนั่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันการซื้อซ้อนของเฮาแล้วก็ลุ้นว่าสิได้ปลาบ่
โดย ไปเบิ่งกันเลย
นี่
ไป
ไปนะทุกคน อันนี้ก็คือแบบเฮากินข้าวเช้าอิ่มแล้วเฮาก็มาเนาะไอ
โดย
นี่ซอนเฮานะทุกคน มันสิคล้ายๆพี่เลยก็ นี่ปากกว้างๆแบบนี้ แล้วก็ ก้นมันสีจอมๆลงในนี้ทุกคนเนาะเวลาป่าลงมามันก็สิแบบบืนขึ้นบ่ได้ นี่เนาะเฮาสิมาเสิร์ฟแถวน้ำไหลนี่แหละทุกคน บ้านมองนี้เป็นตาเสิร์ฟอีหลีอ้าย
อืม
นั่นน่ะ น้ำไหลโจ๊กโจ๊กอยู่ แต่ว่าคันเฮาสิเสิร์ฟซ้อนแน่ คันมีแหยงก็เสิร์ฟแหยงเสิร์ฟด่างก็ได้น้อยเนาะ
อืมคือสิเป็นป่า
ไม่ได้ขุดขาค่อย
โอเคก็เลยใส่
ตัวเจ็บด้วยนะ
ส่งขาดแล้วเปล่า
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เกิดอุบัติเหตุแล้วเด้ทุกคน
เนี่ยทุกคน
เมืองน้องเก๋ใส่
แล้วน้องเกดเอาไม้มาคัด แต่ว่าป้ามันบกว้างมันบ่โทสมัย
อืม
แดดก็เริ่มออกเนาะคนเนาะ นี่ เฮาสิเสิร์ฟประมาณนี้
อืม
สิค้างน้ำไว้สิได้บ่
ฟังไปฟังทีมัน
เบิ่งก่อน นี่ทุกคน บูมันสิอยู่หรือบ่ได้เพราะว่าอย่าเพิ่ป่ามันลงตรงนี้ มาเสิร์ฟมาสูงใกล้ๆนะไอ้ เขาจะแฟนเอา
ป่ามันสิมานี่เนาะ
ฮะ
ป่ามันก็สิมานี่นะเนาะลงไปนี่เนาะ
แม่นเฮาสิเอาอันที่ดินนี้กันไว้
อืม
เฮายังบ่มีหยังทุกคนเฮามีซ้อนเฮาก็สิเสิร์ฟแบบนี้ก่อน ดินด้าได้เนี่ยนะคะแนนแต่เป็นดินด้าให้เป็นดินทรายมัน ยังบ่อยู่ นี่ทุกคน
ได้แล้ว
แล้วปลาจะไปไหนล่ะบัดนี้ ก็ต้องลงมาฝั่งนี้เอ้าหมด นั่นปลาได้เข้าไปเสิร์ฟต่อ
ป่า
หวายก็มีอยู่นี่นะ
อืมมีหวายนำได้นี่
หรือว่าอัน นั่นนะไอ้มันยังบ่เยอะไปเลย
อืม
ต้นข้าวกำลังแตะไอ้
อืมเขากำลังงาม
กำลังงามเลย นี่ประมาณบางทีก็บ่ฮอดเดินเนาะสิพอได้เกี่ยวเลย น้ำซอกข้างหน้าไปเบิดเลยทุกคน
อืม
นั่นน่ะตอนน้ำมาแห้งๆเลย
ฝนตกแห้งคืนนี้
ไปเบิดเครื่องขั้น
ธนาคาร
จนว่าเยอะรู้เลย จากนั้นก็ไปเมื่อเติว ข้างหน้าฮะนะ
<laughs> ครึมๆอากาศดีอยู่
ไปหาบอลแบบมัน ลงทางเดียวก่อน อันนี้คือน้ำไหลจะลิ่นจะลิ่น น่ะน้ำนะล้นเฮอล้นขั้นมาเลยทุกคนเลย
อืม
อ้าวกระปู กระปู อ้ายกระปูก็มี
อืมมีปูนาปะล่ะ
นี่ แต่ก็เป็นกระปูหน้าได้อ้าย นี่
ได้แล้ว
แบบหลายแห้งให้มันลงซ้อนนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวบัดยามจึงมาเอานี่ <laughs> ได้กระปูลงไปแล้วได้ทุกคนเอ้ย ไอ้ว่ามึงนี่ไปตัดเสื้ออยู่ปะ
อืมใส่นี่ก็ได้ละ
นี่เนาะ
อืม
เฮ็ดทางน้ำแบบให้มันหลายๆมาทางนี้ ตัวนี้สิเป็นด่างที่ พัดมาจากตัวเมื่อกี้นี้นะทุกคน นี่เหรอสิหยิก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 ลง
เบิ่งน้องเก๋ใส่
เดี๋ยวอายมาเบิ่งมั้ย
อืม
มันหมานเด้อมันหมานเด้อฝนตกไหมแบบนี้ แล้วเราก็สิคัด ไม้คัดถ้ามีสองอันแบบนี้เลย เอ้ย นี่นะทุกคน มันไหลลงมาซอดนี่เด้อ ยังเหลือตัวน้อยตัวน้อยสิหมานตัวเยอะปะ ซอนน้อยแต่สิหมานปลาคอให้แน่เนาะ มดก็มี มดลีนอาย
อืม
ขอออกก่อน
พอกัน
มันสิครบมือเขาแล้ว โผงไม่ได้ครบมือเขาสิ มาหาเสื้อบอลมันน้ำไหลลิ่นๆเนาะ หมดเลย
ระวังงาน
แป๊บนึง อย่างห้า
น้องเกงเกงรุด
แถวนี้น้ำบ่ไหลเลย โอ้คันหุ่นเนาะ
อืม
เขาเห็นซักไหมทางผู้เขาไปเจอเฮอทางผู้นี้ทุกคน
น้องเมื่อกี้ ไปเอาไปทางพุ่นมาเนี่ย
คล้ายๆคือกระบอกใหญ่เขาเลย ต้องหมานต้องหมานบ่หมานมือนี้สิหมานมือเลิศเด้เนาะ
อืม ให้น้องเกนำหน้า
นี่สิไปหาจับกระปูก็ได้กระปูมาป่นกะ แซ่บเลยปะ ซ้อมยางอยู่ข้างหน้า
อืม
<laughs> อันนี้น้ำไหล ลิ้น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  น้ำไหลลิ้นล่องเรื่อย หนทางบ่เว้นวางอันนี้พอมาเสิร์ฟก่อนนะนี่อ้าย
มันก็ได้
อ้ายเขาเห็นงูอ่ะมันถืองูไอ้
งูบ่
น่ะ
ว่าได้
ตัวนี้ตัวอีพอเสิร์ฟตัวก่อนน่ะ เห็นบ่
อ้าวงู
ได้ ไม่ได้เลยไอ้บ่ทอออกแอบไปเลยนะ
ตายมันเข้า <laughs> เสียบไปได้
<laughs> น่ากลัว ไม่ยันดิ มาอีพอมาอันยามนี่
งูน้ำ
ยันเดี๋ยวจะบอกเราเนาะ
อืม
ทุกคนเลย มีงูนั่นด่างนี่นะ ด่างก้อนนะอีพอเซอร์ตะหึงละ นี่น้ำก็บ่ไหลไปเลยได้ อันนี้น้ำโหปะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่น้ำไม่ได้รั่วนะจ๊ะ น้ำไหลลิ้นลงเรื่อย ฮ้อนฮ้อน เมื่อไรมันบ่ไหลคืนนี้นะ
อืม
ไปพูดคันทางนาบ่ ไป
จ้ะ
กงมาเกาะได้นี่ เสื้อแจ้วไอ้ มาเกาะมันยังดิบอยู่บ่เนาะ หกจังหน่อยเด้อระวังเด้อ หน่อไม้ไหลก็ออกแล้วบ่ เห็ดของหน่อไม้ไหลนี่ทุกคน โอ้ทางนี้ก็ตันแล้วทางนี้ นี่ตัวนี้ตัวก้อนของอีพอน โอ้ ได้
โอเคได้ใส่แล้วแบบนี้
อันนี้ซิสเตอร์เป็นครู โอ้บางทีก็ซิสเตอร์ประจำอันเลย เพราะว่าน้ำมันไหลแห้ง นี่ นี่นะทุกคน เอาคาดไว้ <laughs> ตัวนี้จิ้วจิ๋วก้อนหมูเลย
อืม
คาดไว้แบบนี้นะทุกคนนะ
น้ำลายไหลแล้วมัน
หลายแห้งนะ
บรรยากาศทุ่งนา
ยังดังสุดท้าย แล้วพี่ไอ้เขาเห็นบ่อน้ำไหลอยู่ มาเสิร์ฟบนนี้ เสิร์ฟน้ำไหลมึงนี่เอา
สุดท้ายไปละ
หนังสุดท้ายแหละ กับย่างไปพัดเห็นนั้นแบบด่างเก่าของอีพอนะเขาก็ย้ายเนี่ย ตัวนี้เขาได้มาใหม่แล้วเขามาเสิร์ฟใหม่นะทุกคนตัวห้าหกอันนี้นะ นี่ อึ๊บ นี่ไอ้มาเบิ่งคักๆดูนี่ น้ำมันสิไหลเฮานะนี่
ที่ทางป่านะ
อยู่ทางป่ามา นี่เอา มานี่เด้อป่าเด้อนี่ เดี๋ยวทุกคนเนาะ ด่างนี้ก็คือตัวอีพอเสิร์ฟ
ทานั่นเนี่ยบัดนี้
ฮะ
ทาสัก3-4 ชั่วโมงมาย้ำแล้วนะ
แมนไปทายอยู่เถงนี่เถงคือนะทุกคนเนาะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปทายอยู่เถงเดี๋ยวทางหน้านี้เลยทุกคน
ไปขึ้นมาเลย
กลับมา แล้วเราสิมายามเนาะ อีกจังหน่อย 3-4 ชั่วโมงทุกคน พันว่าเขาเสิร์ฟอ่างน้อยเนาะปีตะก้อนนะ อยู่หน้าทงแต่ปีนี้เขาไม่ได้เฮ็ด เป็นก้อนเป็นก้อนโตนโตนนะไอ เต็มด่างเลย โอ้ยร้อนร้อนทุกคน
มานั่งท่าอยู่เถียงนาน้อยคอยฮักเด้ทุกคน <laughs> ท่าเฮอป้าลงสิไปยามเบิ่งอีก
นั่งพักนั่งลิ้นอยู่เถงหน้าก่อน นี่ กระต่ายอยู่เถงเฮานี่ก็ทุกคน ไว้ไปซ่อนไว้ไปยามซ่อนนะทุกคนเนาะ อ้ารถนะ ไก่ทางจิ้นจื้นอยู่เด้ แดดก็เขาก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าเด้ หญ้าก็หลายทุกคนเลย แต่โง่อันบ่ค่อยกินอันนี้นะ
บรรยากาศ แดดเริ่มจะมาแล้ว
มันหาน มันหาน มันโจดก่อน
น้องเก๋มือ
แต่แม่นว่าฮ้อนเนาะอ้ายเนาะ
อืม
มือกล้องค่อยได้ฮ้อนเว้าค่ะเธออ้ายคือกัน
ฮ้อนเฮือน
หมวกเฮานี่ก็พัดไปเย็นซ้ำกรุ๊บเลย นี่เอากรุ๊บอันนี้พัดเย็นสบาย มาลุ้นกันนะทุกคน
อืม
นางทานกาเหิงเติบละ 3-4 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวน้องเก๋ก็สิไปลองยามมันก่อนว่าสิมีหรือบ่มีนะทุกคนเนาะ
ไป
มาเสื้อกรุ๊บก่อน เมื่อกี้อันมาได้เห็นกรุ๊บ มากรุ๊บ นี่ เราก็ได้กระตาแล้วไปยามเมืองซอนเมื่อกี้นี้เราเซอร์ไปนะทุกคนเนาะฮอนเซอร์แล้วเรามานั่งท่าอยู่เถงนี่ก็ 3-4 ชั่วโมงได้แล้วนะเนาะ
อืม
นั่งลิ้นอยู่เถงนี่ สิไปยามซ้อนกันต่อทุกคน ไปกันเลย นี่ด่างแรกของเฮา ทุกคน
มาฮอดแล้ว
เบิ่งเด้อ มีอยู่บ่เนาะ อึ๊บ โอ้ได้อยู่ได้ปลาซิว
อืม
ได้ใช่ไหม ยังเห็นอยู่ตลอดเลยเบิ่งเด้อ มันก็ปลูกพอไหม
นี่ก็ปลูกน้ำเนาะ
แต่คิ้วนั่น
<laughs>
นะป่ากะ ปลาซิว นะทุกคนอ่ะกระปูนะ
ชื่อพี่เยอะทั้งหมดนะ
คิ้วทั้งหมด
โอ้ยปลาคอใหญ่เลย
มีแต่ปลาซิวปลาจิ๋วทั้งหมดทุกคนเลย เสืออีก ยามจนน้ำมันหมดพูดได้ทุกคนเลย น้ำไหลตลอดก็เที่ยวมายามอยู่ถ้ามันบ่ได้เกินหึงก็เที่ยวมาเบิ่ง ดังแรกได้สำเนียงนะทุกคน
ใช่
แต่ว่าพอได้มันพอห้องนะเหรอ ป่นเนาะอาย หล่นเนาะ
อืม หล่น
จ้า มีแต่ทงหน้า อยู่พุ่นสิเป็นโห้ยทุกคนเลย มีแม่นบางบ้านกับน้ำแกงหึ้นกระจักเนาะอายฝนตกแห้งฮะ
แม่น
นี่ ด่างที่สอง
ฮอดแล้วบ่ล่ะ
แม่นตัวจิ๋วด้วยเนี่ยด่างจิ๋ว โอ้ตัวนี้ก็พอได้อยู่อาย
อืม
เหมือนแล้วบ่ เหมือนแล้ว เหมือนแล้วทุกคนเลย นี่
ปลาพันเฮาบ่หลายบ่ล่ะ
ซ้อนตัวนี้ อันนี้ซ่อนจิ๋วเนาะคันแบบปลาคอมากก็พอดีตัวเดียว ติดเลย อ่ะอันนี้ได้ปลาเยอะไอ้นะมันตายแล้ว
อืม
ตีถึงโพด เกี้ยงแซะ
<laughs>
พอได้ป่น ทุกคนเลย นี่ซ้อนเยอะด้วยตัวนี้กะ อึบ
มีบ่ล่ะ
นี่อยู่แต่มันตัวน้อย
อืม
นี่เห็นกระปูพอไหม ก็ว่ามีได้กระปูเมื่อกี้อันนี้
โอ้นี่ก็ปู
เหมือนแล้วปะ เสื้อซ้อนมันบ่ได้หลายคือเสื้ออันด่างทุกคน เรื่องนี้คือกระปูบ่แม่นเนาะ
อืม
แต่มันเกาะแบบกุ้งตัวน้อยนะมันเกาะตามทางก้นมันก็มีแต่มันเอาบ่เบิดไอ้ ยังมองปุ้นเนาะก็พยายามมึง
อืม
วิถีชีวิตบ้านเฮานะไอ้
อืม
หากินหาอยู่ตามธรรมชาติทุกคนเลยฤดูฝนก็หาปูหาปลาค่ะฤดูแล้งเฮาก็หาขุดอ่ะนะ หาหน่อไม้ พี่เริ่มมียามแล้งนะไอ้โขหอยเนาะ
อืม
นี่นะปลาหน่อไม้นี่กะ นั่นตัวนี้เด้ สองสามอัน เจ้าของอีพอเซอร์เธอก่อนนำ ได้ปลาตัวหนึ่ง
อืม
ปลาซิ่ว ผลงานพวกเราสองพี่น้อง อันนี้ เอาแต่ขี้ดินเอาไปมารถ ไม่มีอะไรค่ะตัวนี้นะ ตัวนี้เด้ ตัวนี้ก็ปลาจิ๋ว ก็เห็นสองสามตัว
อืม
เนี่ย มัดตัวนี้ปะมูหุ่นดาวเซอร์นะ แล้วอยู่คำหนึ่ง ตัวนี้พน้ำปลาไหลไปเลยได้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ตัวนี้ก็ น้ำบกและตัวนี้ผันอ้าย
อืม
บ่มีคือกัน ตัวนี้ตัวอีพอเซอร์แล้วก่อนนะทุกคนตัวเฮาเซอร์น้ำหลังรถอัน 5 6 7ด่าง 5ด่างบ่นี่ สองอย่างสองชน อ้าวตัวนี้มีป่าไอ้ กระรถ
อืม
มาเบิ่งได้สิท่อเขาเบิ่ง ทำบ่ฮู้มันตายแล้วบ่ตัวนี้
ค่อยนะ
มันคือโคตรอยู่ตัวนี้ นี่ฮะ
อืมตายเลย
ตายแล้ว บ่พอหลายนะทุกคนเนาะ เหม็นละกระรถก็เริ่มกินละ ด่างสุดท้ายแล้วนี่ทุกคน เด้อ <laughs> ส่องเห็นแล้ว
<laughs>
ถือว่า ด่างสุดท้ายนี่บ่มีไอ้เขาจะรีบนำเด้ ทุกคนผลงานเฮาของไอ้น้องหากินมื้อนี้กะ นี่เนาะ นี่ พอน้ำแกงอ้อสดอายไปสมองแล้วนี่น้ำแกงอ้อ
แล้วเนาะ
บ่มี
มันหัวใหญ่ฮะ
มีแต่น้ำไหลธรรมดาทุกคนเลยเดี๋ยว ถ้าเฮาก็ได้สำนี้แล้วแนวกินทุกคนนะเดี๋ยวสิพากันกลับและเมื่อเฮ็ดกินต่อเนาะไอ้เนาะ
น้อย
ได้ป่าได้หล่นป่าแล้วเฮาก็ตำมะเขือเซอร์ ต้มมะเขือเซอร์แล้วตำข้างนึงทุกคนไปกินข้าวน้ำเดียวด้วยทุกคนเด้อ
อืม
ได้มาแล้วนี่ ปลาแซลมอนสุดอร่อย <laughs> บ๊ายบายทุกคนขอขอบเจอเด้อถ้าเพิ่มมาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อแล้วก็ที่สำคัญกับสนับสนุนน้องได้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาขอขอบเจอ บ๊ายบาย